ฮัลโหล
โอ
อ้าว
้มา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 
โห
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ จริงๆเนี่ยไม่ได้โทร
เหรอเหรอมือลั่นอีกแล้ว
ไป reset reset เครื่องใหม่ พอดีมาจากคือกลับมาจากเออ
อ๋อ reset เครื่องใหม่โอเคโอเคโอ้ผมโทษทีโทษที
นี่คือ มันค้างตั้งแต่เมื่อวานก็เลยทักมา พอดีเพิ่งกลับจากพิษณุโลกนะฮะ พอดีว่าวันเนี้ย
มีมีมีแค่ไอริมเหรอที่เจอ
ทีปังกร
คนอื่นไม่เจอเหรอ
<laughs> เจอ
โอ้ยเดี๋ยวพูดอันนี้ก่อน วันนี้ทีปังกรเขาไปทอดกฐิน
อ่า
อ๋อ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุเขาก็ไปกับพี่เลี้ยงเขานั่นแหละ
บางเขนเหรอครับ
โอ้นพิษณุโลกนู่น
อ๋อนึกว่าที่บางเขน
เออเขาก็ไปกับพี่เลี้ยงเขากับคือคนคุมเขานะเนาะก็ก็เป็นอ่าพระองค์ยอดศึกอะพระองค์เจ้ายอดศึกนะฮะยุคลเขาก็ตามกันไปติดตามกันไป
ครับ อ่า
ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับท่านนะท่านก็บอกว่า โอ้ยก็คงเป็นพระองค์ทีนี่แหละเออก็เป็นถูกเขาแต่เขาเรียกทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมชายเล็กกันนะก็เลยบอกทูลกระหม่อมชายเล็กนี่แหละจะเป็นคนขึ้นของราชย์ต่อคงไม่มีใครหรอกอืม
อืม
อันนี้เขาลงความเห็นอย่างที่เราทราบกัน
เขาพูดอย่างนั้น
จากราชสกุลทั้งหลาย
มาใช่ป่ะเออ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 
เออคือมันเป็นอย่าง
อ่า
เขาประชุมกันมาแล้วเออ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 
นี้นะไอ้ มันมันมันเป็นอย่างนี้พี่อู่ทองคือ ไอ้กฎมนเทียนบานสมัยรัชกาลที่หกกับสมัยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันเหมือนกันนั่นแหละมันใช้ชุดเดียวกันแต่หลังสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันแก้ตามรัฐธรรมนูญเออ
อืม
รัฐธรรมนูญเขาเปิดโอกาสให้ผู้หญิงมันก็ต้องใช้กับผู้หญิงด้วยแล้วมันก็มีข้อตกลงเกี่ยวเนื่องกับในครอบครัวเขาอะด้วยนะฮะมันก็เลยเป็นว่ากอนางพาเนี่ยก็จะเป็นมือหนึ่งนะเวลานั้นทีบังกรก็เป็นมือสองเขาเลยไม่ได้ง้อไอ้พวกสี่กุมารเท่าไหร่นะฮะ
แล้วหญิงกบอะครับ
คือ เอางี้นะถ้าจะพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวนะจะเล่าให้ฟัง
ครับครับ
กฎมนเทียนบานเนี่ย มันก็ล้อมากับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อ่ะ
ครับ
คล้ายๆกันลำดับลำดับของผู้สืบสันดานน่ะมีบุตรบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอันเดียวกันครับคือหมายความว่าถ้ามันอยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้ามรดก
ครับ อืม
อย่างรัชกาลที่หกไม่มีบุตรก็ต้องเป็นพี่น้องเออในกฎมนเทียนบานก็บอกงั้นแหละให้เป็นพระเจ้าน้องยาก็ไล่ไปสิตั้งแต่เจ้าฟ้าจักรพงศ์ไปเจ้าฟ้าอัสดางเจ้าฟ้าจิ๋วจุฑาทุต
ครับ
ก็ไปตกที่ประชาธิปกสี่ห้าคนเนี่ยพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน
ครับ
คือเกิดจากสวภาผ่องศรี
ครับ
ทีนี้พอหมดสวภาผ่องศรีปุ๊บลำดับถัดไปก็เป็นมหิดล เจ้าฟ้ามหิดลที่เกิดจากสว่างวัฒนา
อืม ครับ
ลำดับถัดไปนู่นก็ถึงจะเป็นลูกของสุขุมาลศรีก็คือทูลกระหม่อมบุริพัฒน์
อ่า
พอทูลกระหม่อมบุริพัฒน์ปุ๊บคนถัดไปนู่นสมเด็จยุคลเพราะว่าแม่แกเนี่ยเป็นมเหสีเขาเรียกว่ามเหสีชั้นรองไม่ใช่มเหสีเอกบริพัตรใหญ่กว่ายุคลครับ
อ๋อบริพัตรใหญ่กว่ายุคนเหรอครับ อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเขาเป็นอัครมเหสี
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอมาสมัยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทูลกระหม่อมเอียดเนี่ยก็ตกลงเหมือนเหมือนคุยกันน่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าฟ้ามหิดลกับรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยอายุห่างกันแค่ปีเดียวก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอ่าเราจะไปทูลเชิญนะให้เจ้าพี่ก็คือทูลกระหม่อมบุริพัฒน์เนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน
อ่า
เป็นรัชกาลที่ เออเป็นรัชกาลที่เจ็ดแทนแต่ทูลหม่อมบริพัตรบอกว่าให้เป็นไปตามกฎนั่นแหละก็คือลูกพ่อแม่เดียวกันเนี่ยให้ขึ้นไปก่อนตามลำดับแล้วถ้ารัชกาลที่เจ็ดหมดแล้วค่อยเป็นเจ้าฟ้ามหิดลอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ต่อมาปุ๊บพอรัชกาลที่เจ็ดขึ้นเจ้าฟ้ามหิดลก็ตายไอ้ทูลกระหม่อมบริพัตรก็โดนอเปหีตั้งแต่นู่นสองสี่เจ็ดห้านู่นนะไปอยู่ที่อินโดนีเซียมั้งบันดุงไปอยู่ที่นู่นน่ะสิบสองปีก็ไปตายอยู่ที่นู่นแหละแล้วก็คนที่เอากระดูกกลับมาก็คือปอพิบูลสงคราม
อ๋อครับ
สองสี่เก้าหนึ่ง
อืม
เออไปเชิญลูกเขาไงท่านใหญ่ท่านเล็กไปเชิญลูกเขาไปงานแต่งลูกสาวตัวเองคือพวกศักดินามรู้จักกันหมดแหละนะฮะเหมือนทุกวันเนี่ยมันรู้จักกันหมดแหละไม่ได้เกี่ยวหรอกอ่ามันอยู่ที่ว่าณเวลาช่วงนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนใช้งานกันมากน้อยขนาดไหนเออผิดกันถูกกันไหมอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของอำนาจมันเป็นเรื่องคนไม่กี่คนเนี่ยในประเทศเนี้ยนะครับ
อืม ครับ
อืม
ถ้าเราดูทั้งหมดนะไม่ใช่ไปพูดแต่เรื่องตัวบุคคลปีนี้เป็นยังไงเอ่อบอลบูลสงครามอะไรมันตัวละครมันไม่ได้มีแค่นั้นน่ะมันมีมากกว่านั้นน่ะ
เนี่ยพี่มาหาถามกันมาเยอะนะไงก็เห็นป้าม่วงแล้วป้าม่วงหน้าค้ำๆเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ผอมมากเลยอะไรเงี้ย
โอ้ยผมเคยผมเคยบอกไปแล้วว่าแกไปไปรักษามะเร็งครั้งหนึ่งแล้วแล้วที่แกเป็นเออเออเออแต่ว่าไม่ใช่เป็นระยะลุกลามหรอกเป็นระยะเออ
เออ โอ้ตกลงว่าเป็นมะเร็งเหรอ เออ สุดท้าย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เออเป็นคือแกไปฝังแร่ที่
เว้ย จะไปห่วงอะไรเขาเขามี
เออ
ที่จีน
ทั้งคลังเลือดทั้งหมอทั้งยาที่ดีที่สุดในประเทศ
เออ
ครับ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 
จะไม่ต้องไปห่วงเขา
เออ
ครับครับ
ที่จีนทีนี้ทีนี้เอาย้อนกลับมาทีนี้เหมือนประมวลกฎหมายแพ่งที่พอที่บอกกันนะกฎมณเฑียรบาลก็ล้อกันมานะครับก็คือหมายความว่าถ้าหมดพระเจ้าน้องยาแล้วเออไม่มีบุตรนะก็ค่อยเป็นลำดับถัดไปทีนี้กรณีเสี่ยโอเนี่ยมันมีลูกอย่างน้อยๆสามคนก็มี
อืม สามแม่
ยายพานี่เออองค์เออยายพานี่แล้วก็ทีปังกรแล้วก็สิริวัณวลี
แล้วลูกสี่กุมารนะครับ
สี่กุมารไม่นับฮะ
เป็นสายเลือดป่ะ
ไม่นับไอ้
ไม่นับในเศวตฉัตรใช่ไหมไม่นับใช่ไหม
ไม่นับเอ้ยไม่นับไม่นับไม่นับมันนับ
แต่ตอนขึ้นขึ้นเถิงราชของเอ่อรอสิบเนี่ยมีการเปลี่ยนลำดับโปรเจียมขึ้นมาเป็นลำดับที่สามสิบสองกับสามสิบถึงสาม
ลำดับลำดับโปรเจียมคุณเอามาจากไหนต้องถามก่อน
อ๋อคุณตั้งเขาบอกว่ามีมีคนข้างในให้มา
วอ สุดแท้แต่ครับไม่มีหรอก
อืมอืม
ลำดับโปรเจียมเขาไม่ได้เขียนกันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นครับมันต้องมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
โอ้
ไปดูดิสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเขาประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีลำดับใครบ้างก็ไปดูคนสุดท้ายคือกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรอ่ะ
อ๋อรู้กันรู้กันรู้กันครับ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 
อื ม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเพราะว่าเขาไม่ได้ชี้เฉพาะว่าคนนั้นต้องเป็นคนนี้คนนี้ต้องเป็นคนนั้นคนนั้นไม่ใช่ซึ่งต่อให้ไอ้อ้นได้สถาปนาเป็นเจ้าฟ้าวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่ง
อืม
เพราะมันถูกสถาปนาหลังทีปังกรหลังสิริวัณวลี
อ่ามาก่อนได้ก่อนสถาปนากรได้ก่อนถูกไหม
มาก่อนเออคล้ายๆมันคล้ายๆสมณศักดิ์พระนะ
อ่าอ่าครับครับครับ
ใครได้เป็นสมเด็จพระราชาคณะก่อนก็ได้เลื่อนขึ้นมาก่อนนั่นเองแล้วเขาไม่ได้เขียนแบบตรงๆว่าเนี่ยลำดับโปรเจกต์โลกหนึ่งสองสามผมว่ามันคิดเอาทุกอย่างนะจอมันมีที่ไปที่
อืม ครับอืม
ครับ
มานะครับมันไม่ไอหนังสือหรือประวัติอะไรที่เราเอามาลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปลายยอดสุดท้ายเขาเอามาให้เราดูแล้ว
ครับ
คนฝ่ายขวาก็เขียนแบบฝ่ายขวาคนฝ่ายซ้ายก็เขียนแบบฝ่ายซ้ายแต่มันเอาบทสรุปมา
อ๋อเอาแล้วคนที่เป็นทั้งขวาทั้งซ้ายล่ะ
เอามา เออ มันไม่มีหรอกไม่มีหรอกทั้งขวาทั้งซ้ายนะ
อืม
มันก็มีมันไม่เอ็นซ้ายก็เอ็นขวาล่ะคนไม่คนอยู่กลางๆมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละมันไม่มีหรอก
เออ
นะฮะสำหรับผมคิดว่างั้นถ้าเราจะอย่างสมมุติว่ากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ไม่อยู่มันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบระบบแบบการกระจายอำนาจบนรัฐคล้ายๆอเมริกาเนี่ยกำลังจะเลือกตั้งเนี่ยก็ประมาณนั้น
อืม
นะแต่ทีนี้ประวัติศาสตร์เรามันไม่เหมือนกันไงทางนู้นเขามาตั้งแต่สิบสามมลรัฐมาเพิ่งจะมารวมๆกันช่วงอังกฤษเข้ามานี่
เออ
ครับ
ไอ้สิบสามมลรัฐก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก่อตัวรวมกันมาด้วยนะปกครองใครปกครองมัน
เออแล้วมันมีมีข่าวว่ารัฐประหาร
นั่นแหละ
แว่วแววเข้ามามีเขามีโครงอะไรยังไงบ้างไหมมี
อืม
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นจริงไหม
สสพรรคร่วมรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติมาเขตสงขลาเขตเก้ามาปลุกรัฐประหารรัฐบาลตัวเอง
นี่
อืม
เออเวลาคนพูดว่ารัฐประหารเนี่ยมันเหมือนล้มล้างการปกครองไง <coughs> มันผิดกฎหมายกฎหมายอาญาน่ะนึกออกไหม
อืม อ่า
แล้วเวลาเขาจะพูดเขาจะพูดเป็นความในว่าไงคุณรู้ไหม
ว่า
ถวายคืนพระราชอำนาจ
อ๋อถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ้าพวกสนับสนุนเออถ้าพูดสนับสนุนถวายคืนพระราชอำนาจเพราะอะไรครับในรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยการถวายคืนพระราชอำนาจมีกรณีเดียว
เออ เออ
ก็คือการรัฐประหาร
เอ
อ๋อ
แล้วให้ในหลวงค่อยๆแล้วให้ในหลวงอ่ะโปรดเกล้านายกอีกทีนึง
อ เออ
ทีหลัง
อืม
คือรวมอำนาจน่ะไปหากษัตริย์แล้วกษัตริย์ก็แต่งตั้งคนออกมาเป็นนายก
อืม
นั่นน่ะคือการคืนพระราชอำนาจไอ้พวกบอกคืนพระราช
ได้นายกพระราชทานเออ
อืม
เออไอ้พวกบอกคืนพระราชอำนาจคืนพระราชอำนาจมันแค่หลีกเลี่ยงโค้ดที่คนจะไปฟ้องมันว่าเนี่ยชี้นำการล้มล้างการปกครองแค่นั้นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งวันพุธเนี่ยเขาจะประชุมศาลรัฐธรรมนูญอัยการสูงสุดส่งข้อมูลให้กับศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า
คดี
วันพุธเนี่ยก็คงมีคดีสองคดีก็คือหนึ่งแทรกแซงแทรกแทรกแซงพรรค
อ่าครอบงำแทรกแซง
กับคุณทักษิณเออแทรกแซงแทรกแซงสองชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่แม่งเอาพยานเข้าไปสอบแล้ว
อ่า
สามคน เออแต่ว่าเราต้องดูอีกทีว่าเขาจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมคิดว่ายังยังไม่มีคำสั่งว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่หรอกแต่จะรับฟ้องไว้นะ
อืม
คือคุณทักษิณน่ะมีเวลาแค่ปีเดียวผมเชื่อว่าคุณทักษิณน่ะจะยอมหัก เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะต้องให้ต้องเปิดทางให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาจะต้องให้แบบเร็วที่สุดอะ
อ๋อถึงว่าละวันที่ห้าเขานัดชุมนุมใหญ่คนข้างชาติ
ไอ้เรื่องพระราชทานอภัยโทษ เอ่อคือต้องต้องให้มันเร็วที่สุดนะฮะ อยู่ข้างชาติมันจะมีหาอะไรมีแต่เกาะกูดแม่งรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันพูดไปนั่นนะ
เออ
มันยังไงเกาะกูดนี่มันยังไง
เออมันทำไมมันมาทวงไอ้พวกชินวัตรมาทีไรเกาะกูดทุกทีมันยังไง
มันเป็นมันเกี่ยวเนื่องกับตั้งแต่ทักษิณไปทำ เอ็ม จี โอ กับฮุนเซนสมัยเขาเป็นนายกกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โน่น
โอ้โห
ที่เขาบอกว่าไอ้ที่บริเวณที่มันเป็นคือไทยกับเขมรเขาถือแผนที่คนละอย่างกัน
อืม
อืม
นับจากไหล่ทวีปไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
อืม
อืม
ซึ่งไอ้บ้านเราเนี่ยหมายถึงประเทศไทยอ่ะนะครับ
อืม
ครับ
นับตรงไหล่ทวีปโน่นตรงตั้งแต่คือจังหวัดตราดเนี่ยมันจะยาวลงมาใช่ไหมจอม
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
มันจะมาสุดตรงหลักเขตที่เจ็ดสิบแปดไอ้หลักเขตที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยโยงมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือก้นทะเลเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเขตสุดพอดี
อืม
อืม
และไอ้เขตสุดนั้นน่ะเรานับเป็นไหล่ทวีปของเราซึ่งมันจะกินเข้าไปถึงเกาะกูด
อ่า
อืม
แต่ทีนี้เขมรมันไม่ได้นับตรงนั้นมันนับจุดตรงนั้นเลยตรงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามเลยแล้วมันก็ขีดเส้นตรงเลยทีเนี้ยแล้วมันก็ทับเกาะกูด
อืม
ซึ่งไอ้เกาะกูดนะไม่ใช่เรื่องสำคัญครับมันสำคัญที่บริเวณตรงที่มันทับกันน่ะมันมีแหล่งพลังงาน
อืม
ทักษิณกับฮุนเซนก็เลยบอกว่าไอ้ เอ็น จี โอ เนี่ยมันมีเสียมสามสี่ข้อก็คือแก๊สก๊าซพลังงานเนี่ย ห้าพัน ล้านล้านเนี่ยเราแบ่งกันคนละครึ่งนะ
อื
อืม
แค่นั้นเอง
ม
แล้วก็เริ่มทำการลงทุนร่วมกันเพราะไอ้ขุดพวกเนี่ยมันต้องลงทุนไง
อืม ครับ
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ๆประเทศสี่ประเทศกประเทศขอจะทำไม่ใช่ครับ
อ๋อ
มันต้องลงทุนร่วมกันแล้วลงทุนเนี่ยต้องไปติดต่อต่างประเทศมาทำด้วย
อืมอืม
มันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ค่าลงทุนเท่าไหร่เท่ากัน
โอ้
แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่ปีสี่สี่
แล้วเดี๋ยวก็จะมีทะเลาะกันเรื่องนี้แหละประชาชนก็ออกมา
เออและไอ้พวกหนึ่งก็ถือแผนที่อันหนึ่งไอ้พวกหนึ่งก็ถือแผนที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระดับผู้นำเขาคุยกันไปแล้ว
อ่าจบไปแล้ว
มันถือแผนที่เออมันจบไปแล้วมันถือแผนที่คนละอย่างกันแต่ทีนี้อยู่ๆแชร์ร่วมกันแต่อยู่ๆปรากฏว่าพอทักษิณมาปุ๊บมันก็เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
แชร์ร่วมกันใช่ไหม ไม่แชร์ไม่ให้เออ
อืมอืม
เอ
ต้องของข้าเท่านั้น
อตั้งแต่ปีสี่สี่มึงคิดดูมาสิบกว่าปีแล้วมึงจะมาอะไร
โอ
ก็นี่ไงเพื่อไทยหัวใจเขมรมันมายังไงเนี่ยมันมาอ้ย่างนี้
เขาแชร์กันจนไม่รู้
นี่ไงมันมาจากการแชร์ร่วมกันเรื่องเกาะกูด
ไงเออที่มา เออเพื่อไทยหัวใจเขมร
ก็ไม่รู้ล่ะตอนตอนฝรั่งตอนฝรั่ง
คืนอำนาจให้ประชาชนชาวเกาะกูดไปเลือกเอาว่าจะอยู่ยังไง
เอออยู่กับเขมรหรืออยู่กับไทย
หรือจะอยู่กับทั้งคู่หรือ
เดี๋ยว
เออ
จะเป็นประเทศใหม่เออ
มัน
เออ
เดี๋ยวมันมีอยู่เหรอประชาชนชาวเกาะกูดไอ้ตรงนั้นมันเป็นฐานทัพเรือนะ
มีดิมีคนอยู่บนนั้นตั้งเยอะ
โอ้ยมันเป็นฐานทัพเรือตรงนั้นน่ะขนาดไอ้ซื้อไฟมึงยังซื้อกับกองทัพเรือเลย
โอ้โห
เออใช่ใช่ใช่แถวนั้น
ซื้อไฟใช้อ่ะมึงยังซื้อกับกองทัพเรือเลยเออ
เออ อืม
กองทัพเรือก็เป็นที่จอดเรือดำน้ำจีนแล้วกันอันนั้นอ่ะ
ทีนี้เนี่ย
มันมันก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นเรือเป็นเรือยามอ่ะเออมันก็ต้องมีไว้ขู่เออ
เออ เออ ใช่มันก็ไปตั้งค่าย
เออ
กองทัพเรือที่นั่นไงมันก็เอาไว้ขู่เหมือน
อ่า
ก็ต้องถอนทหารก่อนแล้วก็ประชามติประชาชนว่าจะอยู่ยังไงกับใคร
ว่านั่นแหละ เพราะว่า
อืม
สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพอมันแบไอ้ฝรั่งเศสมันมาปันแบ่งปันปันพื้นที่แล้วใช่ไหม
ครับ
หลังจากจบรอสอร้อยสิบสองมันก็ปันแต่พื้นที่อ่ะพื้นข้างบนบกข้างบนน้ำในน้ำมันไม่ปันอ่ะ
อ
เออมันก็เลยืมีปัญหาไงว่าสุดตรงไหนสุดตรงไหนเป็นไหลทวีปอย่างเงี้ยไอ้เขมรก็ถือที่หนึ่งไอ้เราก็ถือที่หนึ่ง
ม อืมอืม
อย่างเงี้ยนะฮะ
เขาไม่
อ๋อ
แต่ว่าเราก็
ปันก็แปลว่าเขาให้เป็นอิสระไง
ก็ไม่รู้อ่ะคือมันก็มีปัญหาคือจริงๆมันไม่มีปัญหาหรอกแม่งมันมีปัญหาตอนทักษิณมาเนี่ยแหละไอ้ประยุทธ์อยู่มาเป็นสิบปีกูก็เห็นแม่งมันทวงมันยังใช้ร่วมกันอยู่เลยทรัพยากรน่ะ
อืม
แล้วมันมาทวงอะไรสมัยทักษิณพูดไปหนุนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หนุนพูดไปหาสวรรค์วิมานอะไรมันจบไปแล้วเอ็ม
แล้วก็ไปยื่น
โอ ยู ตัวนั้น
กองทัพเรือว่าทักษิณขายแผ่นดินนู่นนั่นนี่ที่ไหนได้กองทัพเรือน่ะ
อืม
โอ้ยก็เออไปว่าเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
จองอยู่แล้ว
นะไอ้เจ๊กลิมนี่นะ โดยนิสัยมันเนี่ยเป็นเหมือนนักข่าวอ่ะไอ้เป็นนักนักข่าวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะพี่อุทอง
อืมอืมอืม
มันจะหลอกถามอ่ะนึกออกไหม
ครับ
อืม
การหลอกถามเนี่ยมันไม่ใช่ไปถามนะเฮ้ยคุณเป็นอันนี้ใช่ไหมคุณทำอันนี้ใช่ไหมมันไม่ถามครับ
ครับ
มันจะยัดคดีให้คุณเลยคุณชายครับผมได้ยินมาว่าคุณชายเนี่ยช่วยทักษิณเข้ามาใช่หรือเปล่าไปบอกให้ราชเลขามันจะยัดคดีให้เราเลย
โอ้ยคดีไว้ก่อนเลย
มันจะยัดข้อความให้เราเลยแล้วมันก็จะดูปฏิกิริยาเราบอกมึงจะไปบ้าแล้วกูไม่รู้เรื่องเลยมันดีลอะไรกัน
อืม
ไปดีลกับใครกูก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะมันรู้แล้วว่าเราพูดความจริงแต่ถ้าเกิดมันมาถามเราเราอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไอ้ส่วนที่มันก็จับได้มันเป็นอย่างนี้นักข่าวนะ
อ่า
เวลามัน จะหาข้อมูลจากแหล่งข่าวมันจะเหมือนขุดบ่อล่อปลาสัมภาษณ์นายกเหมือนกัน
อ่า
อืมอืมอืม
มันจะยัดข้อหาไปเลยแล้วทีนี้มันจะมีพวกเต้าข่าวพวกบกข้างหลังเนี่ยมันจะเต้าข่าวมันเชื่อว่าเนี่ยทฤษฎีของมันเนี่ยจริงๆแหละต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนเยสาวลักษณ์อ่ะเยสาวลักษณ์นี่ก็เป็นแหล่งข่าวเออเป็นคนขุดขุดข่าวให้กับประวิตร
อืม อืม อืม
อ่า
จะต้องเชียร์ประวิตรแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุยกันมาแล้วเขาจะเอาประวิตรแล้วก็มาออกข่าวแล้วก็เอาข้อความเนี่ยโยนเข้าไปในไลน์ข่าวแหล่งข่าวต่างๆไอ้แหล่งข่าวมันก็จะไปสัมภาษณ์พวกนั้น
อ่า อ่า
อืม
โดยการขุดเนี่ยเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละการหาแหล่งข่าวมันเป็นอย่างนั้น
อ่
อืมอื
การเวลา
า
ม
คุยกับแหล่งข่าวมึงจะพูดไม่พูดก็แล้วแต่ครับเขาจะมีวิธีการให้มึงพูด
อืม
ครับ
ไอ้ส่วนที่ก็เหมือนกันมึงกระจอกแล้วมึงมาถามกูกูรู้ทันมึงหมดแหละ
<laughs> มันล่อซื้อกูเออ
<laughs> เออ
เออเราซื้อมึงกระจอกมึงนะมึงไปฝึกมาใหม่เลย
นี่
โอ
เออ้
แล้วท่านมหานี่พอจะคาดเดาไหมครับหลังจากนี้ไปเนี่ย
ไม่งั้นแล้วมึง
ทักษิณเขาจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่พอพอพอรู้ไหม
อ๋อผมเคยพูดไปแล้วครับผมก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิม
เดาเดา
อืม
หนึ่ง หลักๆเลยเนี่ยคือให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมา
อืม
อืม
เขาจะเริ่มไม่พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์เพราะอะไรครับอะไรที่เขาพูดอ่ะคือสิ่งที่เขาจะไม่ทำอันไหนที่เขาไม่ไม่พูดอ่ะเขาจะทำ
อืม
เอ้าแล้วคุณจะมาโฆษณาให้เขารู้ทำไมล่ะคุณจะทำอะไรอ่ะเขา
เออ
อืม
ก็รู้ทันหมดดิ
เออ
เขาก็ต้องรีบเร่งรีบเร่งนิรโทษกรรมอะไรก็แล้วแต่ให้มันรีบออกก่อนเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมา
เออ
มีเวลาแค่ปีเดียวก่อนที่ไอ้หนูมันจะขึ้นมาตามข้อตกลงผมก็ยืนยันคำนี้มาตั้งแต่แต่ไหนแต่
อ่า
อืมอืมอืม
ไรอยู่แล้วเพราะ
ครับครับ
ตามข้อตกลงนะครับอืม
เพราะเพราะว่าคุณทักษิณน่ะเวลาเขาต้องการอะไรน่ะคนน่ะจำไว้คนต้องการต้องการอะไรมันจะพูดเรื่องนั้นซ้ำๆมันไม่บอกเราตรงๆหรอกเออผมต้องการอันนี้อันนี้นะไม่บอกหรอก
อืม
ครับ
มันจะพูดเรื่องนั้นซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกพูดไปแล้วมันก็วนกลับมาอีก
อืม
อันนั้นเรารู้เลยว่าเขาจะเขาต้องการทำเรื่องนี้
อืมครับ
อืม
คือเรื่องต้องการให้น้องเขากลับมาเข้าใจไหมแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้เอาละสมมติภูมิใจไทยสมมตินะภูมิใจไทยขึ้นก็ลากไปจนถึงปีเจ็ดสิบเอาเลือกตั้งใหม่ทีนี้เนี่ย
ครับ
อืม
ล้างไพ่ก็คิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นมาเรื่องอะไรจะสุดแท้แต่เพราะว่าอะไรครับภูมิใจไทยเสียงมันไม่ถึงมันยังไงเสียมันก็ต้อง
อืม
เอาเพื่อไทยไปด้วย
เอาเพื่อไทยไปด้วยเพื่อไปยกมือในสภา
อืม
อืม
ถึงนายกไม่อยู่สภาก็ยังอยู่ก็ยังเลือกนายกได้อยู่
อืม
ก็นั่นแหละก็แค่นั้น
ครับ โอ
ประเทศป้ระไทยมีอะไร
โอ้โห
<laughs>
อ่าและอีกอย่างการ
เออเพราะ พอจะทราบเรื่อง เอ่อการมูเตลูของคณะราษฎรบ้างไหมครับ
โอ้เยอะเยอะเยอะเลยแหละ
เอาแบบสำคัญเด็ดเด็ด
สลิด
อ่า
สาม top top three ของ
เออเออ top three เออ top three top three เอา
การมูเด็ดเด็ดของ คณะราษฎร
อ่าเอางี้แล้วกัน
สักสามอย่างแรกสามอย่างแรกเออ
อ่ะ สามอย่างเด็ดเด็ด
ผมขอพูดเรื่องสลิดกันแล้วกันเนาะ
เออ
ครับ
สลิดธนรัตน์เนี่ยแต่ผมต้องบอกพื้นเพก่อนนะจะเล่าพื้นเพสักก่อน
ครับ
เพื่อจะไม่ได้สับสนเพราะว่าอะไรอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปเมื่อเมื่อเมื่อต้นนะก็คือว่าเวลาเราไปอ่านหนังสือนะหนังสือของธงชัยก็ดีนิธิก็ดีเนี่ยที่เขียนออกมาเขียนเขียนออกมาเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะเขียนเฉพาะเดลติฟายที่เขาอยากนำเสนอ เขาจะไม่เสนอในส่วนที่อีกส่วนหนึ่งหรอกแล้วเขาจะกลั่นกรองมาปุ๊บแล้วก็จะมาเป็นปลายยอดให้เราอ่านเป็นเพียง
อืม
guideline คุยกันเท่านั้นแต่เบื้องหลังอ่ะมันมีอะไรที่มากกว่านั้นเพราะอะไรครับทุกคนรู้จักกันหมดแม้แต่รัฐบาลนักการเมืองสมัยนี้เหมือนกันจำได้ไหมพี่ขุนทอง
ครับ
ผู้ที่ร่วมลงทุนน่ะกับสำนักงานทรัพย์สินตอนที่ไอ้สุนทรคงสมพงษ์รัฐประหารน่ะ
เออ
นามสกุลทวีสินจริงไหม
ใช่
นามสกุลชาญวีรกุลจริงไหม
จริง
นามสกุลชินวัตรจริงไหม
จริง
เออแม่งมันร่วมหัวโจมท้ายกับสำนักงานทรัพย์สินมาตั้งนานแล้วเขารู้จักกันทั้งหมดนั่นแหละ
เออ เออ
อืม
มีผู้นำคนไหนที่ถูกรัฐประหารแล้วตายไหม
ไม่มีโดนจับยัง
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยติดคุกยังไม่เคยเห็นเลย
โด
อ่า
ยังไม่มีเลยใช่ไหม
เออ
บางคนได้กลับมาด้วยซ้ำจริงไหม
เออจริง
เออมันรู้คนที่เป็นอีลิทอ่ะมันรู้จักกันหมดครับแต่มันอยู่ที่ว่าณเวลานั้นเนี่ยมันผิดกันหรือเปล่าแต่มันผิดกันไม่ใช่ว่าผิดกันเลยนะแค่ออกออกไปก่อนเจ้าอ่ะที่ออกไปนอกประเทศอ่ะไปอยู่บันดุงไปอยู่อินโดนีเซียไปอยู่ที่นั่นที่นี่นะ
อืม อืม
ทูลกระหม่อมบริพัตรเขาไม่ได้ทำงานนะพี่ขุนทอง
ครับ
รัฐบาลส่งเงินให้ใช้นะ
อื
อ๋อ
ม
รัฐบาลรัฐบาลเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าเขาขอแค่อย่างเดียวอย่าเคลื่อนไหวทางการเมืองพอเพราะเขาอะไรรู้เขาอะไรครับเพราะเขารู้ว่าเจ้าพวกนี้ยังมี power อยู่
อืม
อืม
ตอนที่ตระกูลบริพัตรเข้ามาในประเทศเนี่ยพระองค์จุมพจน์พงศ์บริพัตรเนี่ยไม่ได้ขอ อำนาจรัฐบาลปพิบูลสงครามเลยไปติดต่อกับผู้สำเร็จราชการอังกฤษลอร์ดเมาท์เบทเทนตอนนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการที่พม่าก็ให้เขาไปคุยครับว่าผู้สงครามจะทำไงได้ก็ให้เขามาแล้วก็ไปซื้อบ้านที่รัชดารัฐบาลเป็นคนซื้อบ้านที่รัชดาบ้านเขตเดียวกันกับปพิบูลสงครามให้ตระกูลบริพัตรอ้าวคิดดูแล้วกัน
อืม มีนัยยะ
เขาไปซื้อบ้านน่ะเออพี่ขุนทองเนี่ยลี้ภัยไปฝรั่งเศสบ้านยังไม่มีเลยใช่ไหม
นะครับ
ทูลกระหม่อมบริพัตรมีบ้านสี่หลังอ่ะที่บันดุงอ่ะ
โอ
อินโดนี้เซียก็รัฐบาลนี่แหละซื้อให้
รัฐบาลรัฐบาลซื้อให้หมด
อืม
เออรัฐบาลซื้อให้วอเตอร์เกตที่อังกฤษรอเจ็ดก็รัฐบาลไทยซื้อให้ขออย่างเดียวมึงอย่าเคลื่อนไหวทางการเมืองจบ
แล้วบ้านอาจารย์ปรีดีที่อองโตนี่ล่ะครับ
ก็รัฐบาลก็ซื้อให้นั่นแหละ
<laughs> แล้วเป็นผู้ลี้ภัยยังไง รัฐบาลซื้อบ้านให้เนี่ย
เออ รัฐบาลเขาก็เอาเงินจากรัฐบาลเพราะว่าอะไรอาจารย์อาจารย์ดุษฎีเนี่ยแกได้เรียนที่นู่นน่ะเรียนครูเปียโนเรียนครูดนตรีเนี่ยเอ่อโควต้าผู้ลี้ภัยไม่ได้ออกสักบาทแต่การอยู่การกินเนี่ยก็จะมีรัฐบาลที่อยู่ตรงนี้แหละเป็นผู้ให้แต่เขาไม่ได้ให้แบบฟุ่มเฟือยนะให้ซื้อรถคันนึงให้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่นั่นเขารู้จักกันหมดนั่นแหละครับเขาไม่ใช่ไม่รู้เราไปตื่นเต้นกับเขาเฉยๆหรอก
อืม
อืม
อย่างปรีดีพนมยงค์เนี่ยสมัยก่อนเมียเขาหน่ะท่านผู้หญิงพูนสุขก็เข้าออกตำหนักในประจำแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้ถูกสร้างให้เป็นบุคคลที่ที่เป็นแบบ powerful ในในในคนรุ่นใหม่ไงมันก็เหมือนคนแก่สองคนชวนกันไปวัดอ่ะไอเราก็เห็นเออมันก็คือเหมือนแบบคนมาเยี่ยมย่ามาเยี่ยมอะไรอ่ะผมก็สวัสดีก็จบแค่นั้นเองไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเราเป็น
อืม
ignorant เราไม่ได้สนใจด้านการเมืองไม่จำเป็นที่จะต้องถามอะไรด้วยซ้ำแต่ทีนี้ตอนหลังมามันมีนักวิชาการที่มีอาจารย์ปรีดีเป็นไอดอลวรเจตน์อย่างเงี้ยไอคนที่ชื่นชอบวรเจตน์ก็เลยไปอันนั้นตามเลยมีวันรำลึกปอเอ่อปรีดีพนมยงค์เลยทั้งๆที่ไม่ใช่ปรีดีพนมยงค์เป็นคนทำปฏิวัติคนเดียวซะที่ไหนมีตั้งหลายคนบางทีก็ขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำเอาล่ะ
เดี๋ยวเรื่องมูเตลูยังไม่ถึงเรื่องมูเตลูเลยเรื่องสลิด
ทีนี้ย้อนกลับ เอาอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังพื้นฐานทีนี้มูเตลูเนี่ยนะสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยอ่าแกก็ไม่ได้ที่จะมาเป็นทหารอะไรหรอกแกเกษียณแล้วแกก็คงจะออกไปทีนี้ปรากฏว่าแกเนี่ยไปทำพิธีเลี้ยงผี
ครับครับ อืม
อืม
อ่าอยู่ที่จังหวัดชลบุรีมีร่างทรงคนหนึ่งนะ
อืม อืม
นามสกุลนาคสมบูรณ์ผมจำชื่อไม่ได้ละก็ไปทำพิธีอัญเชิญผีเนี่ยแหละผีทหารญี่ปุ่นน่ะ ให้กับสฤษดิ์ธนรัตน์
อืม โอ้
เออมีมีสายสิญจน์ล้อมอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะให้กับสฤษดิ์ธนรัตน์สฤษดิ์ธนรัตน์ก็เลยมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยแหละที่จะเป็นผู้กอบกู้ราชบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นกำลังใจให้เขาขึ้นมาเออซึ่งการอัญเชิญผีเวลานั้นน่ะมันก็คือตามเรื่องเล่าอะนะมันก็มืดไปหมดแต่ว่ามีแต่ว่ามีคนน่ะเป็นพยานอะไรต่ออะไรอะเยอะแยะเลย
อ่า ครับ
นะฮะก็เป็นประมาณนั้นแหละนั่นก็คือเรื่องของสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ถ้าเป็นเรื่องของพวกเจ้าเนี่ยโอ้เยอะอะ
อ่าเรื่องต่อมา ของคณะราษฎรของคณะราษฎรตอนตอน
พูดวันนี้แม่งก็ไม่หมดหรอก
ปีดีปีดี
ตอนร่วมอยู่กับเจ้าของของอาจารย์ปรีดี
เออก็ของคณะจริงๆแล้วเนี่ยไอ คนที่เป็นหัวที่เกี่ยวกับด้านการคำนวณศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็คือพญาพหลพลพยุหเสนาแกเก่งด้านโหราศาสตร์เออไอ้ที่ตั้งวงปุดราษฎรราษฎรบอกเอ้ยไอ้หมุดตรงเนี้ยเป็นตรงที่คณะราษฎรยืนประกาศจริงๆไม่ใช่หรอกไอ้หมุดตรงนั้นน่ะเดิมทีอ่ะมันเป็นที่วางศิลาฤกษ์ทำอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้าไอ้ขี่ม้าน่ะ
อืม อ่ารอห้ามูไว้
แต่รัชกาลที่ห้าเออ
แล้ว
อืม
เออแต่ทีเนี้ยรัชกาลที่ห้าบอกว่ามันไม่ชอบตรงนี้มันอยากให้ตั้งอนุสาวรีย์แล้วมองไกลๆเนี่ยผ่าปั้วเข้าไปเนี่ยถึงพระที่นั่งอนันตสมาคมเลย
เจ้า อ่า
อืม
เข้าใจไหมคือตอนนั้นอนันตะมันก็ยังไม่เสร็จหรอกก็เลยย้ายตรงนี้ไปพอย้ายตรงนั้นไปปุ๊บปรากฏว่าพญาพหลพลพยุหแกรู้ไงแกเลยไปปักหลักตรงนั้นแล้วก็เอาขมุดคณะราษฎรไปปะไว้ตรงนั้นพอดี
ครับครับ
อื
ทีนี้นะ แล้วก็เขียนยันเขียนอะไรเอาเอาไว้ตรงนั้นแหละเสร็จแล้วปรากฏว่าอาจจะมีคนรู้อ่ะผมก็ไม่ทราบนะก็ไปถอนหมุดออกไงเป็นการล้างอาถรรพ์น่ะ
ม อืม
เขาเรียกอ่ะนะ
อืม
กลุ่มของนายสมานศรีงามกับปานเทพพงโพพันธ์
ก็เลยไปเอา เออเออเป็นเป็นการล้างอาถรรพ์ก็ไปเอาออกตรงนั้นเพื่อที่จะเหมือนกับสลายพลังงานของคณะราษฎรน่ะ
แต่มันดันสลายพลังงานของรอห้าไปด้วย
แล้วรู้ไหมหมุดตกลงหมุดคณะราษฎรตัวจริงเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน
เอาจะเอาไปทำพิธีหมดแล้ว
เอาไปหลอมแล้วมั้งมันเอาไปทำพิธีทำลายหรือข่มหรืออะไรไหม
โอ้ มันเอาไปหลอมเป็นฝาท่อน้ำทิ้งแล้วมั้งกูว่า
กระสุนปืนใหญ่ไปแล้วมั้ง
เป็นอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะไปหลอมเป็นท่อน้ำทิ้งแล้วมั้งกูว่าหลอนะ
อ่า
เข้าลงหล่อไหม
ไปหลอ เออก็ไม่รู้อ่ะแต่มันก็เอาไปแล้วอ่ะเออเพราะว่าแล้วทีนี้เสี่ยโอก็มาทำเป็นเขตพระราชฐานเลย
เออ เออเออเออ
หมดหน้าใส
ปิดประตูไว้เออก็ ปิด
เพราะว่าในอนาคตมันจะเป็นเขตพระราชฐานไงมันก็เลยหาเรื่องเอาหมุดนี้ออกไปก่อนเสี้ยนหนามราชสำนักไงไอ้หมุดเนี่ยสัญลักษณ์แห่งความเป็นเสี้ยนหนามราชสำนักอืม
ปิด ปิด อืมมันก็ทำเป็นเขต อืม อ่าใช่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 เขาก็เขาก็เสี่ยโอมันก็คิดว่างั้นแหละ
เออ
เพราะว่าเพราะว่ารอเจ็ดจริงๆแล้วรอเจ็ดเนี่ยเขาเขาไม่ได้นิยมระบอบประชาธิปไตยเท่าไหร่เขาชอบระบอบแบบ
โอ้ยเขานิยมฮิตเลอร์อยู่ไหมอืม
อ่าเยอรมันน่ะ เออเออแบบแบบเขาเรียกว่าแบบแบบโซตัสอ่ะ
จักรวรรดิ
เขามีจดหมายอยู่นะเออเขาแบบแบบระบบโซตัสอ่ะเขาบอกว่าระบบโซตัสมันทำให้คนมีระเบียบเขาก็เชื่ออย่างนั้นน่ะ
อ่า อ
อ่
นะ
ืม
สมัยนู้นรัชกาลที่เจ็ดเขาเชื่ออย่างนั้นนะฮะแต่
า
อืม
เขาบอกว่าประเทศไทยคงทำไม่ได้หรอกเพราะประเทศไทยเป็นคนเป็นพวกชอบงมงายก็เลยก็เลย
ก็คือหมุดคณะราษฎรนี่ก็เป็นมูเตลูเหมือนกัน
อืม อืม
เขาก็ว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกเขาแปลว่าไปข่มดวงรัชกาลที่ห้าก็แค่นั้นแหละ
อืม
อ๋อทีนี้ก็ไปเปิดแล้วก็
ความเชื่อของเขาน่ะ
อืม
เอาดวงเอ่อหน้าใสไปข่มแทน
เออเพราะว่า เพราะว่าไอ้ตรงนั้นน่ะเดิมทีจะสร้างอนุสาวรีย์ขี่ม้าเพราะว่าไอ้พราหมณ์เนี่ยมันมาคำนวณแล้วว่าฤกษ์ของท่านเนี่ยกับหมุดตรงเนี้ยมันใกล้กันแต่รัชกาลที่ห้าไม่เอาพอรัชกาลที่ห้าไม่เอาปุ๊บมันก็ขุดวางศิลาฤกษ์ไว้เฉยๆขุดวางศิลาฤกษ์แล้วก็ไปสร้างอนุสาวรีย์ไว้อีกที่นึงที่ที่ตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
มองผ่านเพื่อให้มันผ่านไปเห็นพระที่นั่งอนันตะ
อืม อืม
แต่ไอ้ที่แต่ไอ้ที่คณะราษฎรไปปะไว้ตรงนั้นน่ะก็คือเขารู้แหละว่าองศาตรงเนี้ยเป็นศิลาฤกษ์ของรัชกาลที่ห้ามาก่อน
โอ้ สะดือเมืองนี่เอง
อื ม
เออก็เลยไปปิดทับไว้ก็แค่นั้นเองแล้วก็บอกเนี่ยอะไรนะแผ่นดินนี้ไม่ใช่เป็นอะไรนะไฟฟ้าหน้าใสอะไรของเขาอ่ะเออทำนองนั้นน่ะก็คือเขียนแบบกลับกันน่ะเออเพราะแต่ก่อนไฟฟ้าหน้าใสมันก็เป็นของรัชกาลที่ห้าเป็นสโลแกนของเขาอะไรทำนองเนี่ยเออ
อ๋อโอ
อย่างนี้
้
ก็ทำนองนั้นแหละ
นี่เองโห มูเตลูเต็มเต็ม
เออเป็นลักษณะนั้น
เออ
เออ
เออเนาะ
มีมีอะไรอีกเรื่องเด็ดๆเรื่องท้ายเตลู
ทีนี้เนี่ย โอ้ยเอาไว้วันหลังแล้วกันเดี๋ยวจะ
เขา
โอเค
เล่าเรื่องอันนี้ก่อนจะพูดเรื่องปัจจุบันจักหน่อยนึง
เออเรื่องอะไร
เออ
เออเออ
ก่อนจักหน่อยนึงก่อนคืออย่างนี้นะเอ่ออย่างที่เราทราบกันนะเนาะว่ากูลืมเลยเห็นไหมนะ
เอออ่ะ
เรื่องปัจจุบันไงเรื่องปัจจุบันเออเออ
เออเรื่องเรื่องนั้นแหละลืมแล้วเอออ่าอ่าอ่าเหมือนกับที่เราให้ฟังอะนะคือประวัติศาสตร์เนี่ยบางอย่างมันก็เอาหัวหัวมาเล่าให้เราฟังใช่ไหม
เออ เออ
อย่างบางเรื่องเนี่ยบอกว่าปรีดีพนมยงค์เนี่ยมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็วิ่งเข้าพระบรมมหาราชวังมาหลบใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีกบฏวังหลวงสฤษดิ์ก็ยิงประตูอะไรวิเศษชัยศรีอะไรเนี่ยนะ
อืม
อืม
คือเราฟังปุ๊บเนี่ยเรารู้ทันทีว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแต่งมันไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
อืม
มันเป็นเพียงเรื่องที่มาปลุกให้ช่วยปรีดีหนีแค่นั้นเองเพื่อลงข่าวอะว่าช่วยปีให้ช่วยปรีดีหนีหนีแค่นั้นเองคนที่ช่วยก็คือสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นแหละประมาณนั้นอันนี้ที่ไล่ออกมานะเพราะว่าอะไรครับพระบรมมหาราชวังเนี่ยต้องถามว่าคุณเข้าไปยังไงข้างนอกเนี่ยมีประตูตั้งสิบสองประตูข้างในมีอีกยี่สิบกว่าประตู
อ๋อ
อืม
อืม
มึงเข้าไปยังไงแม่งก็หลง เพราะประตูมันไม่ได้เชื่อมกันจริงไหมแล้ว
ใช่ใช่
อืม
แล้วแล้วกำแพงวังเนี่ยสูงตั้งสี่ห้าเมตรอ่ะถ้าปีดีปีนขึ้นไปเนี่ยลงมาอีกทีนึงตกนี่คอหักตายเลยนะ
<laughs> ใช่
แล้วเข้าไปเนี่ยเข้าไปยังไงใครพาเข้าไป
อืม
ใช่ไหมฮะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อุปโลกมันเป็นเรื่องที่มีการเพื่อพูดกลบให้ปีดีเนี่ยหนีเฉยๆในช่วงนั้นมีบอกว่าปีดีเนี่ยเข้าไปในพระบรมมหาราชวังแล้วจะไปเอากระดูกรอแปดไปถ่วงน้ำอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
มันไม่มีหรอกไอ้อย่างเงี้ยนะฮะมันไม่มีหรอกแต่ว่าที่คนอ่านก็อ่านไปแล้วก็มาเล่าไปถูกไปตะไป
อืม
ไม่มีหรอกฮะมันเป็นเพียงแค่แผน
อืม
ให้หนีเฉยๆ
เออ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีสมการของประชาชนไงเหตุผลเพราะประชาชนน่ะไม่ค่อยแสดงออกพี่ขุนทอง
อืม
อืม
เหมือนพี่ขุนทองบอกผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนอ่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าและเรื่องเน่าๆของเจ้าแล้วแล้วไปไปแจกไปอะไรกันนะผมถามว่าเขียนไปแล้วไม่มีใครไปแจกเนี่ยมึงจะเขียนไปทำไมใช่ไหมเขียนไปแล้วเก็บไว้อ่านเองไม่มีประโยชน์เลยจริงไหมมันก็เหมือนกับนิตยสารลายปักที่ออกมาเฉยๆเนี่ยเรื่องเจ้ามันมีตั้งเรื่องตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่ใช่ทำให้เจ้าเสื่อมเสื่อมนะครับไม่ใช่แต่ให้คนน่ะเข้าใจเจ้าอีกมุมนึงแล้วคนจะตัดสินใจเองครับว่าควรมีเจ้าหรือไม่มีเจ้าเพราะ
อืม
อืม
เจ้ามันสร้างภาพออกมาแต่ภาพสวยหรูฮะ
อืม
พระราชพิธีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
อืม
เบื้องหลังเจ้ามันก็เหมือนคนธรรมดาทำให้เจ้าเหมือนคนธรรมดาคนถึงจะกล้าที่จะออกมา
อืม
ออกมาทวงถามกับเจ้าแต่อันนี้ไม่กล้าออกมาทวงถามเพราะอะไรครับความกลัวมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ไปแล้วบางคนบอกว่าสถาพรมาพูดอย่างนี้เนี่ยคุณจะโดนไหมผมไม่โดนหรอกครับผมจะโดนต่อเมื่อพวกคุณออกมา
อืม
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 ถ้าผมมีมี power พูดให้คนออกมาได้ห้าแสนหกแสนล้านมาทวงถามอะไรก็ได้กับกษัตริย์เนี่ยมึงรับรองกูโดนรวบหมดเพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอก
<laughs>
แต่ตราบใดที่สถาพรมึงมาพูดพูดแล้วก็แล้วไปครับแรกๆมันอาจจะตื่นเต้นอยู่โอ้ถกเพนไอ้นี่มาหาบ้างส่งจดหมายมาบ้างอะไรบ้างแต่ทีนี้พูดไปแล้ว no ไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไรทางสังคมเลยมันก็พูดไปดิเออเห็นไหม
อืม
อืมอืม
มันกลายเป็นความชินชาเลยทีนี้กลายเป็นคนมาฟังเฉยๆไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
ครับ
ครับอืม
ใช่ไหมเอาละเอาไว้ก่อนเออเอาไปแล้วเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
มากๆครับ
มากครับ
ที่แวะมาขอบคุณมากๆครับ
อืม
ขอบคุณมากครับครับครับ
โอ้สนุกสนุกนะครับ
ช่วย
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับพักผ่อนพักผ่อนช่วงนี้งานเยอะวันจันทร์พรุ่งนี้เออต้องตื่นเช้านะครับ
กัน โอเค
เออ